ผู้ที่ทำวัดเช้า พากันสวด สวด ทำวัดเช้านั่นแหละเราลองสังเกตดูสิ ผู้ที่สวดสวดทำวัดเช้ามันมีคำอยู่ มีคำ ว่าถึงเรื่อง พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนมากที่สุด สอนสาวกมากที่สุดคืออะไร ก็คือขันธ์ห้า แล้วก็ว่ารูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังนั่นที่เราทำวัดเช้ากันนั่นแหละ อันนั้นเราท่องตำราไม่ใช่เราเห็นจริงๆบางทีปากว่าใจก็คิดไปทางอื่นก็ว่าไหนบางทีง่วงนอนมันยังว่าไหนเพราะคล่องปาก รูปังอนิจจังเท่านึกไปในใจก็รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง เรานึกตามไปก็ได้อันนี้ก็ชื่อว่าเห็นเหมือนกันแต่เห็นด้วยการท่องจำตำรามา แต่บางทีก็ไม่ได้พิจารณาว่าไปตามเพื่อนไปว่าไปตามหนังสือไปว่าตามที่จำได้ไปดีไหมนะดีดีแค่ไหน คะแนนเต็มร้อยได้สามคะแนนเป็นบุญเป็นกุศลตายด้วยจิตตรงนี้ก็ไปสวรรค์ไปมนุษย์ได้ แต่ไปสวรรค์ก็ยังมาเกิดเป็นมนุษย์ไปมนุษย์ก็สามารถจะตกนรกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงยังไม่เห็นเพื่อละกิเลสตัณหาแท้ เห็นพอเป็นมหากุศลวนอยู่ในโลกมนุษย์ดีอยู่ดีกว่าไม่เห็นหลายเท่า อันนี้อย่างหนึ่ง เห็นอย่างนี้เห็นด้วยอำนาจสุตตมยปัญญา แม้ไม่ใช่จินตาด้วยยังต่ำอยู่ ถ้าถือจริงๆแล้วในวิสุทธิมรรคยังไม่ใช่ปัญญาการเห็นอย่างนี้ เป็นแต่แค่สัญญาคือจำเท่านั้น ทั้งเรียกว่าสัญญาคือจำไม่ได้ ยังไม่ใช่ตัวปัญญา แต่โลกก็อนุโลมมาเป็นปัญญา แต่ในวิสุทธิมรรคท่านว่าไม่ใช่เป็นแค่สัญญาเท่านั้น อุปมาเหมือนเด็กน้อยเห็นเงิน ไม่รู้มันเป็นเงิน รู้แต่ว่ามันสีเขียวสีเหลืองสีแดงเท่านั้น เพราะไปใช้อะไรก็ไม่ทราบ ที่จำได้ก็เห็นแค่นี้ แต่เราสมมติมาเห็นกันแล้วกันนะนี่เป็นพระไตรลักษณ์ขั้นที่หนึ่ง เห็นด้วยการท่องตำราด้วยการจำตำราจะเป็นสัญญาเป็นอะไรก็เอาไว้เถอะ ที่นี่เห็นพระไตรลักษณ์ขั้นที่สอง เห็นด้วยจินตามยปัญญาเมื่อกี้นี่เห็นด้วยการจำด้วยการได้ยินด้วยการจำการท่องแต่ตอนนี้เห็นด้วยจินตามยปัญญา การเห็นพระไตรลักษณ์ด้วยจินตามยปัญญานี่มีการคิดการพิจารณาประกอบไปด้วย พิจารณาอย่างไรเอายกตัวอย่าง บางคนนั่งภาวนาเจสาเจสาผมผมนี่มันเป็นของปฏิกูลเป็นของน่าเกลียดตกลงเข้าไปในชามข้าวแล้วก็สะอิดสะเอียนนะ มันเป็นของไม่ดีไม่สวยไม่งามเราปรงอย่างนี้ก็เป็นการพิจารณาด้วยจินตา ด้วยจินตาญาณคือด้วยปัญญาขั้นคิด บางทีเรานั่งหลับตาโบราณโบราณสอนให้ถอดผมถอดขนถอดเล็บถอดฟันออกมาวางไว้ข้างหน้า แล้วก็ดูว่ามันเป็นของปฏิกูลเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา ว่าไปแต่ที่จริงผมก็อยู่บนหัวแต่สมมุติถอดออกมา โบราณให้พิจารณาอย่างนี้ก็ถูกอันนี้เรียกว่าจินตามยปัญญานึกเอามาเอง ไปเห็นศพเขาอยู่ในป่าช้าก็ดีไปเผาศพตามสถานที่ต่างๆเมื่อท่านไปเห็นเผาศพเราก็ปรงอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังอัจจนิจจาวัตสังขารารูปนามสังขารไม่เที่ยง บางทีก็สวดด้วย โอ้โอ้อนิจจาสังขาราบ่เที่ยงตรง นงแก่ย่อมจะปรงชีวิตมั่วอยู่สงกาอุบัติเกิดแล้วก็กลับเป็นยันดาบจากสรีราขาดสิ้นแห่งปนาวิการกายก็เป็นไปบ่เที่ยงบ่ทนทานบ่ยนานสักเพียงใดยอมเสื่อมยอมสิ้นไปทุกขณาในกรชน อย่างนี้ก็มีตรงด้วยการคิดด้วยการนึกด้วยการวาดภาพไปถูกอยู่ไม่ผิด แล้วบางทีก็ว่าโอ้โอ้อนิจจาสังขาราบ่เที่ยงตรงโอ้กายนี่ไม่นานหนอบังเกิดก่อแล้วกลับกลายดุจจะพองแห่งน้ำลายและแตกสับโดยฉับพลัน ทอดทิ้งดุจจะดุ้นพื้นกลิ้งเหนือพื้นสุธาเทียวพองช้ำเหนาดำเขียวส่งจนพุ่งโบเว้นวาง โนเถิดท่านทั้งหลายบุรุณายคณานางคนปรงปัญญาทางปรมัตถอัตธรรม พยานปรากฏแก่จดสุดท้ายแท้บ่ปิดบังคนคิดวินิจจำหีบศพนั่นอะไรเห็นเอาหีบศพมาปรงพระกรรมฐานให้คิดให้พิจารณาว่าเป็นเป็นอนิจจังทุกขังตาอย่างนี้ก็ใช่เป็นการพิจารณา สังขารรูปนามด้วย ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังตาแต่คิดเอา เขาเรียกจินตามยปัญญาก็ชื่อว่าเห็นพระไตรลักษณ์ด้วยจินตามยปัญญาคือคิดเอา หรือบางทีก็พิจารณา ถึงว่าโอ้ขันธ์ทั้งห้าตัวของเรานี้มันไม่มีอะไรเที่ยงเนาะ เขาเรียกว่ากลาปพิจารณาหมดทั้งตัวว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างนี้ก็ใช่เป็นจินตามยปัญญา หรือบางทีนึกถึงตั้งแต่เป็นเด็กมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้โอ้แต่ก่อนเราเป็นเด็กฝนตกไปวิ่งขี่หลังวัวหลังควายอยู่ที่โน่นนะหรือเป็นเด็กไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวนี้เรามาเข้าโรงเรียนตรงนั้นเป็นมาเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อคนแม่คนโอ้นี่เป็นปู่เป็นตาเป็นย่าเป็นยายเขาแล้วเนาะนี่คือความไม่เที่ยงไม่เท่าไรก็จะตายแล้วอย่างนี้ก็ใช่เป็นการพิจารณาเป็นการปรงเห็นปัจจัยรักแต่ว่าเห็นด้วยจินตามยปัญญาคือคิด คิดถึงอดีตคิดถึงอนาคต อย่างนี้ก็ใช่ เป็นจินตามยปัญญา หรือนึกถึง สันตติคือความสืบต่อโอ้เมื่อวานนี้มันร้อนแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกสบาย รูปที่ร้อนมันก็หายไปรูปที่เย็นสบายเกิดขึ้นรูปนั้นมันก็ตายไปแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือนึกถึงลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ามันก็ดับหายใจออกมันก็ดับทั้งเกิดทั้งดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จนชั้นที่สุดจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา มองเห็นใบไม้ปลิวก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเดินไกวแขนมือกระดิกนิดหนึ่งก็อนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นพิจารณาอย่างนี้ก็ใช่นี่เป็นจินตาญาณ เห็นพระไตรลักษณ์เหมือนกันแต่เห็นด้วยอำนาจจินตามยปัญญาสำเร็จเพราะการนึกการคิดถูกอยู่แต่ว่าถูก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนเต็มร้อยได้สิบห้าดีอยู่นะ แต่ว่าดีแค่นี้แหละแต่ตายด้วยจิตอันนี้ก็มามนุษย์ไปสวรรค์ กิเลสไม่ขาด ยังอยู่เท่าไรก็เท่าเดิม แต่ใจน่ะลดความดื้อหรือลดความทะเยอทะยานลงไปหน่อยนึง แต่ก็ไม่ลดขณะขณะที่พิจารณาเท่านั้นขณะอื่นก็คงเดิม อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการเห็นพระไตรลักษณ์เหมือนกัน หรือถ้าเราจะพิจารณา เป็นเรากำหนด พองหนอเห็นเป็นสองระยะสามระยะนี้ก็คือเห็นอนิจจังทุกขังตาเห็นอย่างนี้อยู่ในเขตสมถะยังไม่ใช่ตัวปัญญาที่ต้องการเห็นพระไตรลักษณ์ที่แท้จริง ก็ยังดีอยู่เป็นบุญเป็นกุศลที่นี่เห็นขั้นที่สามที่เนี่ยนี่มันได้สองขั้นแล้วนะ การเห็นขั้นที่สามนี่เห็นด้วยภาวนามยปัญญาไม่ใช่ปัญญาทั้งสองขั้น ปัญญาทั้งสองขั้นเห็นแค่นี้แหละใช่ที่กล่าวมานี่แหละยังเป็นการนึกการคิดเอาเองอยู่เปรียบเทียบเอาเองเขาชั้นใดเราชั้นนั้นเราชั้นใดเขาชั้นนั้นยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงห้าสิบได้แค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ทีนี้เห็นขั้นที่สาม นี่ผู้นั้นเจริญวิปัสสนา เมื่อเจริญวิปัสสนาจะมีปัญญาเกิดขึ้นมาสิบหกขั้นเห็นขั้นที่สามนี่อยู่ในปัญญาขั้นที่สี่ ขั้นที่หนึ่งเมื่อผู้นั้นเจริญวิปัสสนาเดินจงกรมขวาย่างหนอใส่หนอนั่งกำหนดท้องพองหนอยุบหนอ เมื่อกำหนดท้องพองหนอยุบหนอนี่เดินจงกรมไปนี้จะเกิดปัญญาขึ้นมาขั้นที่หนึ่ง นามรูปะปริเฉทญาณนามะแปลว่าใจรูปะแปลว่ากายปริเฉทะแปลว่าแยกญาณเป็นปัญญาปัญญาที่แยกกายแยกใจออกจากกันได้ คือเห็นสักแต่ว่ารูปกับนามเท่านั้น นั่งไปเท่าไรก็มีเท่านี้ ร่างกายของเราทั้งหมด ท้องพองท้องยุบมันก็มีแต่รูปกับนาม ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีแต่รูปกับนาม แล้วตัวของคนอื่นก็เหมือนกันในบ้านเรามีคนสิบคนเขาก็มีแต่รูปกับนาม ในประเทศไทยมีสี่สิบหกล้านก็มีแต่รูปกับนามในประเทศอินเดียมีแปดร้อยล้านหกร้อยล้านเขาก็มีแต่รูปกับนามประเทศแผ่นผืนแผ่นดินใหญ่ประเทศจีนแปดร้อยล้านก็มีแต่รูปแต่นาม ที่ฆ่ากันตายก็มีแต่รูปแต่นาม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนตัวตนเราเขา แต่เราว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานั่นโดยสมมติ แต่เมื่อว่าโดยปรมัตถ์ไม่มีมีแต่รูปกับนาม นี่เป็นปัญญาขั้นต้นขั้นที่สองจะรู้เหตุและผล เมื่อมีรูปมีนามแล้วรูปกับนามต่างก็เป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน คือบางครั้งรูปเป็นเหตุนามเป็นผลก็มี ตัวอย่าง เรากำหนดพองหนอ ยังไม่ได้ว่าพองเลยท้องมันนูนไปซะก่อน แล้วใจค่อยตามไปทีหลังอย่างนี้เขาเรียกว่ารูปเกิดก่อนเป็นเหตุ ใจเกิดทีหลังเป็นผล หรือโยมนั่งอยู่โยมอยากจะไปวัดวันพรุ่งนี้เป็นวันพระหรือเป็นวันอาทิตย์ จะไปวัดไปฟังเทศน์หรือโยมนั่งอยู่ที่นั้นแหละอยากจะลุกขึ้นไปเปิดทีวี อย่างนี้ใจที่อยากลุกนั่นแหละคือนามเกิดก่อนและเป็นตัวเหตุ ตัวของโยมก็ลุกขึ้นไปเปิดทีวีหรือไปปิดทีวีหรือไปปิดน้ำเปิดน้ำนั่นแหละเป็นตัวผล ใจมันเกิดขึ้นก่อนแล้วก็รูปค่อยเดินขึ้นไปตาม คนเราทุกคนต้องมีเหตุมีผลอยู่อย่างนี้เพราะมีรูปมีนามมีรูปมีนามมีเหตุมีผลเราอยากนอนนั่นแหละคือนามอยากนอนแล้วรูปที่เอนลงไปนอนนั่นแหละรูปเป็นผลเกิดที่หลัง มันเหมือนกับผลกล้วยผลมะพร้าวทำไมเขาเรียกผลเพราะเกิดทีหลังต้น ไอ้ธรรมะเหล่านี้ก็เหมือนกันถ้ารูปเกิดก่อนเขาว่ารูปเป็นเหตุ ใจเกิดทีหลังนามเป็นผลถ้านามเกิดก่อนคือใจเกิดก่อนเขาเรียกว่านามเป็นเหตุรูปเกิดทีหลังรูปเป็นผลโยมอยากทานข้าวนี่นามมันเกิดก่อนอยากทานเป็นเหตุ โยมเอาช้อนตักเข้ามาเข้าปากนี่รูปเป็นผลเกิดที่หลัง อย่างนี้แหละมีรูปมีนามมีเหตุผลนี่เป็นปัญญาขั้นสอง ทีนี้ขั้นที่สาม ขั้นนี้ก็เกิดแสงสว่างเกิดปีติเกิดขนลุกเกิดน้ำตาไหล เห็นภูตผีปีศาจเห็นเทวดาเห็นนรกสวรรค์ต่างๆในญาณที่สามขนลุกก็มี เมื่อถึงญาณนี้เลยพิจารณาเลยจินตาญาณพิจารณา พิจารณารูปนามมันไม่เที่ยงอ่าปงตรงกรรมฐานมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเกิดมาก็อย่างนี้แหละไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแล้ว แต่เห็นเขาพอตายเผาศพนี่เขาไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังตาเราก็จะเหมือนกัน นี่เป็นญาณที่สาม พิจารณาอย่างนี้อย่างสูงก็แค่นี้ ทีนี้ต่อไปขึ้นญาณสี่ที่จะกล่าวต่อไปนี้ เป็นการเห็นไปไตรลักษณ์ขั้นที่สามเท่าที่กล่าวมานี้เป็นขั้นที่สอง หนึ่งสองเท่านั้นนะทีนี้ขั้นที่สาม พอถึงญาณที่สี่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเมื่อกำหนดไปกำหนดไปญาณที่สี่เกิด ญาณที่สี่เรียกว่าอุทยัพพยญาณอุทยะแปลว่าเกิดขึ้นวยะแปลว่าดับไปญาณแปลว่าปัญญาคือมีปัญญาเห็นรูปเห็นนามมันเกิดแล้วก็ดับไปได้ การเห็นเนี่ยยกตัวอย่าง เช่นอย่าง ผู้ที่เอาตัวอย่างหลวงพ่อวัดปากน้ำ ขอโทษยกตัวอย่างท่านไม่ใช่ยกในทางเสียหาย ไม่ใช่ไปยกตนข่มผู้อื่น เวลาท่านปฏิบัติกรรมฐาน ท่านนั่งไปท่านเห็นพระพุทธเจ้า ท่านเห็น พระสงฆ์และต่อมาท่านเห็นธรรมกาย อันนี้ท่านเล่าให้อาตมาฟังเอง เมื่อท่านกำหนดเห็นน้องให้น้อยเห็นธรรมกายเนี่ยมันขาด ขาดหมดหลวงพ่อตกใจเลย แล้วท่านออกอุทานมาว่าอ๋อเรานี่เป็นขี้ข้าคนมาหลายสิบปีแล้ว ไม่เท่าไรก็จะตายแล้วนะตรงที่มันขาดนี่นี่แหละเรียกว่าพระไตรลักษณ์เนี่ย ท่านกำหนดเห็นหนอเห็นหนอมันขาดหมดท่านตกใจ นี่คือพระไตรลักษณ์ชัดญาณที่สี่ นี้ถ้าผู้ที่กำหนดเสียงทางหูเนี่ยเช่นกำหนดได้ยินหนอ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 เวลาพระเทศนานๆกำหนดกำหนดเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันขาดหมดเขาเรียกสันตติขาด สันตติขาดเมื่อใดเมื่อนั้นชื่อว่าเห็นพระไตรลักษณ์ บาลีวิสุทธิมรรคท่านกล่าวว่าสันติติตินี่มันบังไม่ให้เราเห็นอนิจจัง จะเห็นได้ต้องเพิกสันตติวิธีเพิกก็คือเจริญวิปัสสนานั่นเอง กำหนดพองหนอยุบหนอนี้ละเพิกขวาย่างหนออย่างน้อยเขาเรียกว่าเพิกสันตติ สันตติคือความสืบต่อของอนุสัยกิเลส พร้อมทั้งรูปและนามที่มันสืบต่อกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนอนหลับก็ทำงานอยู่อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เขาสืบต่อไปอย่างนี้ตลอดเหมือนผลเหมือนเมล็ดผลไม้ ชินโยมมีเมล็ดมะม่วงนี่แหละ มันสืบต่อกันไว้ในพันธุ์ของเขาในเมล็ดนั่นแหละ เอาไปปลูกอะไรมันก็งอกขึ้นมาได้เพราะมันสืบต่อกันไว้อยู่ทีละนิดทีละนิดอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าสันตติถ้าอุปมาหยาบๆก็เหมือนเล็บมือโยม โยมตัดเล็บมือแล้ว พอเจ็ดวันมาดูมันยาวออกมาได้ ถ้าโยมจะมานั่งดูตั้งคืนทั้งวันก็ไม่เห็นผมที่ตัดไปแล้วก็เหมือนกัน ที่มันยาวออกมาได้ท่านเรียกว่าสันตติแต่ความสืบต่อของรูป ทีนี้มนุษย์เราก็มีสันตติอยู่นี้ทั้งรูปและนามสืบต่อกันมา ตัวนี้มันบังไม่ให้เราเห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันจึงเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เป็นของเที่ยงเป็นของสวยเป็นของงามจิตมันจะเกิดเห็นอย่างนี้ก็เพราะอันนี้มันบัง ทีนี้ที่จะเห็นก็ต้องเพิก เมื่อเพิกเราเห็นนี่วิธีเพิกเพิกก็คือกำหนดรู้ โดยได้องศาหนึ่งตั้งใจอาตาปีสติมาสัมปชโน คอยจ้องคอยจับอยู่แล้วก็จะเห็นว่านั่นคือเพิก บาลีธรรมสันตติยาวิโกปิตายะเมื่อผู้ปฏิบัติเพิกสันตติจะได้แล้ว อนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะปรากฏตามความเป็นจริง อุปัฏฐาติยาถาวสรสโตจะปรากฏตามความเป็นจริงนี่วิธีที่จะเห็น ที่เมื่อถึงญาณที่สี่นี้กำหนดพองหนอยุบหนอกำหนดพองหนอยุบหนอก็ตามหรือจะกำหนดนั่งหนอ นั่งหนอก็ตามหรือได้ยินหนอหนอก็ตามถ้าถึงขั้นนี้เขาจะขาด สันตติขาดเมื่อสันตติขาดก็อาการตกใจ จะมีอาการผงะตกใจ ตกใจไปนิดหนึ่งบางคนก็ถ้าสมาธิแรงก็ เกือบจะหงายหลังอ่ะ บางทีเป็นเด็กในกลัวร้องไห้เลยแต่ถึงตัวนี้นี่เขาเรียกว่าพระไตรลักษณ์ขั้นที่สามเห็นรูปเห็นนามเกิดดับชัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ขณะใด รูปนามเนี่ยมันไหวมันทีเข้าทีเข้าเช่นพองยุบทีเข้าทีเข้าแล้วขาด ตรงนั้นแหละเรียกว่าอนิจจังที่มันถี่เข้าเขาแปลว่าสิ้นไปสิ้นไปสิ้นไปดับไปเรื่อยไป คนนี้เคยให้ทานรักษาศีลมาจงปรากฏเห็นพระไตรลักษณ์ทางอนิจจังในชัด เพราะอนิจจังนี่แหละเป็นเหตุเมื่อผู้นั้นถึงนิพพานนิพพานจึงได้ชื่อว่า อนิมิตนิพพานหรืออนิมิตวิโมกข์เพราะอนิจจังปรากฏชัดในใจผู้นั้นถ้าปฏิบัติถึงนิพพานโดยอาการอย่างนี้ผู้นั้นชื่อว่าเห็นนิพพานเป็นอนิจเป็นอนิมิตนิวิโมกข์ ทีนี้พระไตรลักษณ์ขั้นที่สองหมายถึงว่าผู้ที่เห็นด้วย อนัตตา กำหนดรูปนามมันจะเบาลงเบาลงไม่ถี่ไม่ไหว สม่ำเสมอเบาเรียบ แล้วก็ขาดวับลงไป การเห็นอย่างนี้ผู้นี้แรงด้วยปัญญาจะเป็นเห็นเป็นอนัตตาเพราะชาติก่อนเคยเจริญวิปัสสนามาจึงเห็นอย่างนี้ พระนิพพานของผู้นั้นถ้าปฏิบัติต่อไปถึงนิพพานเรียกว่า สุญญตวิโมกข์หรือสุญญตนิพพานก็เพราะอนัตตาเป็นเครื่องบอกเครื่องชี้ ก่อนที่จะถึงต้องผ่านอันนี้ก่อนเมื่อผ่านแล้วถึง พระนิพพานก็ได้ชื่อว่าเป็นสุญญตาหรือสุญญตา แปลว่าว่างเปล่า จากกิเลสตัณหา ทีนี้บางคนเคยเจริญสมถะมา จะมีอาการแน่นอึดอัดฝืด แล้วก็ขาดพับลงไปเหมือนกันอย่างนี้ชื่อว่าเห็น พระไตรลักษณ์ ชัดทางด้านทุกขัง เห็นชัดแค่ไหนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่จริงอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เวลาเรากำหนดพองน้อยน้อยพองยุบมันจะทีเข้าทีเข้าอาการทีเข้าเป็นอนิจจังอาการที่จะบังคับไม่ได้ไม่ให้ทีนั้นเป็นอนัตตาแล้วมันรู้สึกทนอยู่ไม่ได้มันจึงทีเข้านั่นเป็นทุกขังเขาอยู่ด้วยกัน บาลีว่าไว้ชัดชัดผู้ใดเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นแล้วผู้ใดเห็นอนัตตาอนิจจังทุกขังก็เห็นแล้วผู้ใดเห็นทุกขังอนิจจังอนัตตาก็เห็นแล้วเพราะมันอยู่ที่เดียวกัน เหมือนอย่างนี้ง่ายๆเอาโยมฟังนะ นะ โยมได้ยินไหม โม ได้ยินไหมได้ยินแล้วมันก็ดับไปแล้วเพราะเสียงวันนะ นั่นแหละสิ้นไปแล้วคืออนิจจัง เสียงวันนะทนอยู่ไม่ได้นั่นคือทุกขังเสียงวันนะจะบังคับไม่ให้หายไม่ได้นั่นอนัตตาอยู่ที่เดียวกันเลยแป๊บเดียวก็ไปด้วยกันแล้ว อ่าทุกขังในที่นี้ไม่ใช่เจ็บปวดนะอืม ทุกขังไม่ใช่เจ็บปวดแปลว่าทนอยู่ไม่ได้เจ็บปวดนั้นเป็นทุกขเวทนาทุกข์มันมีสี่ หนึ่งทุกขเวทนาแปลว่าเจ็บปวดอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ต้องสอนสองทุกขลักษณะ หมายให้รู้ว่าเป็นทุกข์อันนี้ก็ไม่ต้องสอนสามทุกขสภาวะหิวข้าวหิวน้ำปวดขี้ปวดเยี่ยวเหล่านี้ไม่ต้องสอน สี่ทุกอริยสัจนี่ทุกข์เพราะรูปนามเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่เพราะเจ็บปวด ถ้าเจ็บก็เอาเจ็บมาเป็นอารมณ์เช่นมันเจ็บก็ภาวนาเจ็บหนอเจ็บหนอปวดก็ปวดหนอปวดหนออาการที่เจ็บหรือปวดนั่นแหละเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นน่ะคืออนิจจังทุกขังอนัตตาทุกซ้อนทุกเจ็บนั่นเป็นทุกขเวทนาเมื่อเรากำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอทุกนั้นมันจะสิ้นไปสิ้นไปมากเข้าน้อยลงนั่นคืออนิจจังทุกนั้นทนอยู่ตามเดิมไม่ได้นั่นทุกขังจะบังคับไม่ให้เจ็บมากเจ็บน้อยไม่หายไปนั้นนั้นอนัตตาเขาอยู่ที่นั่นเขาเรียกว่าทุกซ้อนทุกอันนี้เป็นทุกอริยสัจทุกอันนี้จึงจะกิเลสจึงจะขาดได้ต้องเห็นทุกอันนี้ เมื่อผู้ใดเห็นทุกขั้นนี้แล้วชื่อว่า เห็นพระไตรลักษณ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้ในพระไตรปิฎกวโยจะวัสสะสตังชีวีอปสังอุทยัพพยังเอกหังชีวิตังสโยปัสสโตอุทยัพพยัง ผู้ที่เจริญวิปัสสนานะผู้ใดเจริญวิปัสสนาเห็นรูปเห็นนามเกิดดับอย่างนี้มีชีวิตอยู่ได้วันเดียวตายซะเลยในวันนี้ดีกว่าบุคคลผู้ไม่เห็นอย่างนี้แต่มีอายุอย่างยืนถึงร้อยปี นี่ราคาแพง เพราะจะเห็นอย่างนี้เห็นได้ยากไม่ใช่มานั่งนึกเอาเองก็จะเห็นได้ถ้าไม่ถูกทางทำอย่างไรก็เห็นไม่ได้เป็นอันขาด จึงชื่อว่าเป็นของที่เห็นได้ยากและก็ไม่ยากเกินความสามารถถ้าผู้พยายามก็สามารถจะรู้ได้เห็นได้ถ้าไม่ปฏิบัติถูกทางก็เห็นไม่ได้มันเหมือนสวิตช์ไฟกดเท่าไรเท่าไรทำไมถูกมันก็ไม่ติด ถ้าถูกปั๊บเดียวมันก็สามารถจะติดได้ ถ้านี่เห็นขั้นที่สาม เห็นขั้นนี้ก็อยู่ในญาณที่สี่ พอเห็นขั้นที่สี่ขั้นนี้สูงแล้ว ผู้นั้นเจริญวิปัสสนาไม่ติดใจอยู่แค่ญาณสี่ญาณก็จะผ่านไปถึงญาณที่ห้า ทางขยานเห็นรูปนามดับไปฝ่ายเดียว ต่อไปก็ถึงญาณที่หกนี่พระไตรลักษณ์ก็ยังอยู่ ชัดขึ้นโดยลำดับเห็นรูปนามเป็นของน่ากลัว ต่อไปถึงญาณที่เจ็ดเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปนามต่อไปถึงญาณที่แปดเบื่อหน่าย พระไตรลักษณ์ก็ยังมีอยู่ต่อไปถึงญาณที่เก้า ใจกระวนกระวายอยากออกจากนี้อยากหลุดจากพ้นต่อไปถึงญาณที่สิบ ปฏิสังขาใจเข้มแข็งตั้งใจจริงปฏิบัติจริงพระไตรลักษณ์ก็ยิ่งชัดเข้าโดยลำดับ ต่อไปถึงญาณที่สิบเอ็ดสังขารุเปกขญาณใจเฉยดูพระไตรลักษณ์อยู่มันเกิดมันดับให้ดูเรื่อยสบายเพลินเวทนาไม่ปวด สติสมาธิดีขึ้นมาก ต่อไปถึงญาณที่สิบสองถึงญาณนี้จึงจะสามารถจับได้ชัดว่าพระไตรลักษณ์ขาดลงไปตรงไหนเมื่อไหร่ ถ้าถึงตรงนี้เราเห็นพระไตรลักษณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุดอริยสัจสี่ก็จะชัดตรงนี้มาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กิเลสยังไม่ขาด แต่จะเห็นชัดถึงอย่างนี้ เท่านี้เราจะรู้ได้ว่าถ้าใครไม่เจริญวิปัสสนาจะไม่สามารถเห็นได้เป็นอันขาดเลยพระไตรลักษณ์เนี่ยในขั้นนี้นะเห็นก็เห็นขั้นต้นๆจินตายานท่องตำรับตำรามันเห็นได้แค่นั้น ถ้าถึงขั้นนี้จึงจะเห็นได้เมื่อใครถึงญาณที่สิบสองแล้วรับรองว่าผู้นั้นถึงเห็นพระไตรลักษณ์ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันดับไปอย่างไรตรงไหนเมื่อไร ต่อจากนั้นเข้าเขตญาณที่สิบสามโคตรภูญาณเขาจะทิ้งแล้วอริยสัจสี่จะชัดแล้วจิตผู้นั้นก็ต้องยึดนิพพานเป็นอารมณ์แต่กิเลสยังไม่ขาด ต่อไปถึงญาณที่สิบสี่มรรคญาณตรงนี้กิเลสจึงจะขาด สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์มรรคแปดก็จะเข้าพร้อมกันตรงนี้ เมื่อถึงครั้งแรกกิเลสก็จะขาดไปห้าตัวโลภะสี่โมหะหนึ่ง กิเลสที่ให้สงสัยเรื่องบุญเรื่องบาปนรกสวรรค์คือวิจิกิจฉาโมหะขาดตรงนี้ ที่ให้เห็นผิดว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีบาปบุญไม่มีตายแล้วไม่เกิดทำดีไม่ได้ดี ขาดตรงนี้ นี่เรียกว่าเห็นพระไตรลักษณ์ชัดในญาณที่สิบสองนั่นแหละชัดมาก อ่านี่เรียกว่าพระไตรลักษณ์วันนี้เทศเรื่องพระไตรลักษณ์ก็ไม่มุ่งเทศอย่างอื่นเพราะหัวข้อตั้งไว้ว่าเทศพระไตรลักษณ์ก็คือลักษณะทั้งสามเราจะเห็นพระไตรลักษณ์ได้ชัดเจนแจ่มแจ้งก็ต้องอาศัยปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้นเมื่อเห็นแล้วดีอย่างไรอ๋อดีมากเห็นแล้วภพชาติมันก็น้อยลงกิเลสตัณหาก็น้อยลงแต่เห็นถึงขั้นที่ว่าเมื่อกี้นี้แล้วถึงญาณที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกแล้วผู้นั้นปิดประตูอบายแล้วดีก็เพราะปิดประตูอบายไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในห้วงมหรณพภพสงสารให้ทนทุกข์ทรมานน้ำมันหมดเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนข้าวหมดก็เป็นเดือดร้อนน้ำท่วมก็ไม่ต้องเดือดร้อนที่เราเดือดร้อนอยู่ก็เพราะเราไม่เห็นอันนี้ถ้าเราเห็นอันนี้เราก็สบายแล้ว อุปติสังวูปสโมสุโขพระพุทธเจ้าว่าสุขที่สุดถ้าเห็นได้นะ อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงไขพระสัทธรรมเทศนามาสมควรแก่กาลเวลาแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เทศนาประโยสารนี้ในวสารกันมณีสิ้นสุดยุติลงแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนานี้สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอติชัยบุญญาเขตและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงมาเป็นปฏิภาหโนบายสกัดกั้นสัพพอุปัทวันตรายทั้งหลายให้นิราศร่างห่างหายจากท่านสาธุชนทุกทนหน้าฉันจะปรารถนาสัพพะอัตอิทวิบูลมนุษย์อย่าพ้นสิ่งใดขอสัพพะอัตอิทวิบูลมนุษย์อย่าพ้นสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จตามมโนปณิธานของท่านทั้งหลายจงทุกประการด้วยกันทุกท่านเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง